สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับสินเชื่อรวมพลังอสมคนละ หนึ่งหมื่น บาท เดี๋ยวนี้ก็มีแบบนี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับพี่น้องครับพี่น้องอสสอสมครับวันนี้หมอชาติได้รับข่าวสารเดี๋ยวนี้มีแบบนี้ด้วยนะครับ สหพืชผลลิสซิ่งรับจัดไฟแนนซ์รถยนต์ทุกชนิดนะครับบอกว่าอสมรวมกันมาสี่คน รับไปเลยครับคนละ หนึ่งหมื่น บาทเพียงแสดงบัตรอสม อนุมัติทันทีนะครับ พี่น้องครับ มีพี่น้องหลายท่านนะครับสอบถามหมอชาติว่าฌกสอสมจะกู้ได้ตอนไหนอะไรไงตอนนี้กำลังเดือดร้อนนะครับบางคนก็บอกว่า ลำบากมากต้องการใช้เงินด่วนอะไรเงี้ยนะครับหมอชาติก็ไม่อยากให้ไปกู้ให้ ไปทำอะไรนะครับก็ ลองดูอันนี้นะครับหมอชาติไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ หมอชาติได้รับข่าวสารมาแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะหมอชาติไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้รับค่าสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับพี่น้องอสสอสมที่เดือดร้อนจริงๆนะครับก็ไปดูที่สหพืชผลลิสซิ่งนะครับรับจัดไฟแนนซ์รถยนต์ทุกชนิด นะครับเขาไม่ได้มาจัดไฟแนนซ์ให้อสมหรอกครับ เขาบอกว่าสินเชื่อรวมพลังอสมเพียงแสดงบัตรแล้วก็อสมรวมกลุ่มกันมาสี่คนขึ้นไปนะครับไม่มีการหักค่าธรรมเนียมใดๆแม้แต่บาทเดียวลดเงินต้นลดดอกเบี้ยใช้แค่ไหนจ่ายแค่นั้นจริงๆไม่มีแอบแฝงจริงใจใช้เหตุผลเน้นเจรจาหาทางออกร่วมกันนะครับสี่คนรวมกันมายื่นบัตร ก็รับไปเลยครับคนละ หนึ่งหมื่น บาทอนุมัติทันทีเลยนะครับ ก็มีอะไรก็ inbox ไปหรือว่าแชทไลน์ไปหรือว่าโทรปรึกษาที่ศูนย์ เก้า สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ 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 เก้า เจ็ด สาม สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับสหพืชผลลิสซิ่งอนุมัติไวรับเงินเต็มจำนวนนะเขาบอกอย่างนี้นะครับก็ เป็นทางออกสำหรับพี่น้องอสสอสมที่ลำบากนะครับแล้วก็ต้องการใช้เงินนะก็ต้องดูพิจารณาด้วยนะครับพี่น้องครับ หมอชาติไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าเพียงเห็นข่าวสารมาแล้วก็มาบอกพี่น้องอสสอสมว่าเดี๋ยวนี้ก็มีแบบนี้นะครับ ว่าบริษัทให้สินเชื่อกับอสมนะครับรวมกลุ่มกันมาแล้วก็ง่ายๆก็น่าจะค้ำกันไปค้ำกันมานั่นแหละครับพี่น้องครับ สี่คนคนละ หนึ่งหมื่น ก็ สี่หมื่น บาทนะครับก็ลองเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดนะครับก่อนตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นที่เพจเขานะครับพี่น้องครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติด้วยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ